เผื่อเขา ไม่ลงก็เอามือผลักนะครับ มือดูว่านิ้วสั้นหรือนิ้วยาวแค่นั้นเอง อ๋อ safe ใช่ไหมอ๋อไม่ได้ผลักเอาลงไปเลยครับ สาแต่งตัวอย่างดี
อันนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีลำ
ที่เราทำเมื่อวาน
ที่เราหมักเมื่อวาน
เมื่อวานหนูไม่มา
อ๋อเหรอจ๊ะ มีมีแกบดิบแกบดิบ
ก็คือปุ๋ยเมื่อวานแกบ
แกบแกบที่เราผสมเมื่อวาน
ที่สมเมื่อวานที่ทำเมื่อวาน
เขาไม่ได้มา
อ๋อ
เพราะเขา ไม่สบาย
มีแกบดำแกบดิบลำละเอียดน้ำหมักเข้ากัน ผสมกัน อันนี้พอแล้วเราหมักประมาณเจ็ดวันถึงสิบห้าวันมันจะใช้ได้ test ง่าย test ง่ายๆถ้าสิบห้าวันแล้วเอามือล้วงไป ไปหยิบกระสอบนั้น
ถ้าไม่ร้อน
กระสอบตัวไหนที่มันเป็นปุ๋ยถ้ามันไม่ร้อนถือว่าใช้ได้ ครับกระบวนการที่มันย่อยสลายมันจะร้อนกระบวนการของจุลินทรีย์เพราะลำเป็นอาหารจุลินทรีย์เพราะมันเป็นแป้ง ย่อยแป้งเป็นน้ำตาลก็เป็นอาหารจุลินทรีย์ พวกนี้มันสามารถทำเป็นปุ๋ยเมื่อเราปั้นก้อนแล้วเนี่ยบำบัดน้ำเสียได้ เป็นปุ๋ยได้ เป็นอาหารปลาได้ อันนี้สิ่งที่เราทำไม่ใช่นี่ดูดูไอ้น้ำหมักมันอยู่ในถุง ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้ ร้อนถุงนี้
นี่คือปุ๋ยหมักเราเมื่อวาน
อันนี้เมื่อวานเนี่ยดูนะเมื่อวานที่เราทำแค่วันนี้มันจะร้อนมากยกมาเลย เพื่อให้จุลินทรีย์
อันนี้คือแบบไม่ได้ตาก
ปั้นเสร็จแล้วต้องเจ็ดถึงสิบห้าวันสังเกตง่ายๆ
ไว้ในที่ร่ม
อันนี้พอเขาหมักเสร็จแล้วเขาจะเขาจะเอานอนไว้อย่างนี้เลยนะเขาจะเอานอนไว้อย่างนี้จ้ะเขาไม่ให้ตั้ง
ค่ะ
ต้องฝึกในร่ม
จะให้นอนแล้วก็เป็นชั้นทับไม่ให้ไม่เอาทับกันเลยเป็นช่องว่าง
ครับเห็นไหมถ้ามันใช้ได้เนี่ยจุลิน
อ๋อ
มันเชื้อรามันจะเดินเป็นใยขาวเลยนะครับพวกนี้ใช้ได้ละ เจ็ดวันถึงสิบห้าวัน และการนำไปใช้ ตั้งแต่เจ็ดวันสิบห้าวันจนถึงสามเดือนสามเดือนเป็นช่วงที่เขาบูมที่สุดคือจุลินทรีย์เต็มร้อยแต่ถ้าเลยจะสามเดือนเราก็เก็บได้
ค่ะ
ถึงหนึ่งปี แต่ว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะ drop ลงจากสามเดือนมันร้อยตัว
ค่ะ
สี่เดือนอาจจะเหลือแปดสิบห้าเดือนลดไปเรื่อยๆครับ
วิธีเก็บรักษาอย่างถ้าเลยสามเดือนเนี่ยก็
ก็เก็บใส่กระสอบไว้
อ๋อเอาไว้ในร่ม
ไว้ในร่ม ช่วงนี้ก็ไว้ในร่มครับ
ค่ะ
แต่เอาแรกๆเอาสแลนเหลือให้คุมหน่อย ถ้าเขาโดนลมโดยตรงเขาจะแห้งเร็วขึ้น
อ่า
แค่นั้นเองครับเนี่ยอย่างนี้ได้ เอาพอย่างเอาพอแล้วเอาขึ้นมา ผมบอกให้ เอาขึ้นมาเลย เพราะว่าจุลินทรีย์เขาถิ่นเขาสามารถพัฒนาตัวเขา มันเหมาะกับ หมดกับพื้นที่ ถ้าเราอยู่นี่แล้วเอาไปดินเลนโอ้โหเยอะเราดินเลนที่ภาคใต้มา อุณหภูมิอากาศมันต่างกันภาคใต้เขาฝน
ฝนตกชุก
ฝนแปดแดดแค่สี่เดือน แต่ของเราไม่ใช่ ของเราจะมีสองฤดูตอนนี้
เนี่ยนะ
ฝนร้อนแล้วก็ร้อนชิบหายเลย อ่ะพอพออันนี้มันร้อนอ่ะอันนี้เขาเขา
คลุกเลย
คลุกเขาขยำขยี้
ขยี้ขย
เธอแหละ อ่ะช่วยกันสามทหารเสือเมื่อกี้ ไปไหนอีกหนึ่ง
มันเปียกตรงไหน
ไอ้ยศอ่าตายแล้วขยำเลยโอ้โห
ยืนดู
มาทำเกษตรเฮ้เฮ้
ยืนดูกันอยู่ได้เนาะ
เออช่วยกันเราพี่น้องกันรักกันตลอดไป ไม่มองกูเลย
ไม่ให้พี่เทสก่อน
เออเออเทเออขยำไป เห็นไหม ถ้าเกิดมันเยอะไปเราก็เติม เติมครับถ้ามันเหลว
มาอบรมรอบที่แล้วได้ทำ
เติมลำละเอียดเข้าไป
ทำไมไม่ได้ทำอ่ะ
อย่าง
อ่าเพราะลำมันเป็นอาหาร
บ้านสระน้ำมันขุ่นมากเลยค่ะ
เหรอ
ใช้ได้ช่วยได้
ก็ทำน้ำใสหรือไม่งั้นเอาขี้วัวลงไปก็ได้ขี้วัวแห้ง
อ๋อ
แล้วงวดที่แล้วเที่ยวที่แล้วทำอะไรบ้าง
หลับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมโอ้สบายเที่ยวนี้
ไม่ผมมีรายชื่อหมดแล้วพวกนี้ผมนั่งจดอยู่ อ่าขยำ ไก่ลองก็ได้นะ
ตุ๋ยหายดีแล้วเหรอ
ดีแล้วค่ะ
หายดีแล้วนะ
บ่ายที่เจอผมมี
บ่ายนี้มันจะหนักนะ
เวลาโยนแล้วฝึกไปด้วยอ่ะแก่นไม่เอานะครับแก่นไม่เอา อันนั้นที่เป็นสีสีขาวเพราะเราเขาลำเพิ่มเข้าไป อยู่ที่เราอยากได้
มันน้อยกูไปตอง
เห็นไหมเราได้ขนาดนี้แล้วครับเนี่ยอย่างนี้เหลวเราสามารถเติมลำเข้าไปอีกเสร็จแล้วเรามาคุยคลุกเอาก็ได้ คลุกจริงๆมันต้องเนี่ยมันเหลวนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำได้ไหม
ไอ้ที่ว่าถ้าเราทำเป็นแบบที่ว่า
เดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้
ในตุ่มแต่วิทย์ปลาเจ้าด้วยใช่ไหมเนี่ยกับห้านาทีผมเนี่ยเขากลับแล้ว
จะเอาแบบทำแบบนี้ทีเดียวเลยลงเป็นจุดตุ่มตุ่มใหญ่ๆงั้นจะได้
ก้อนใหญ่